สวัสดีค่ะ JK โนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินค่ะทำเลดีๆนะคะ พื้นที่กว้างค่ะ ขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวาเลยค่ะทุกท่าน ราคา 3,500,000 บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้สบายๆนะคะทำเลดีๆ ค่ะ อยู่บ้านสองคลอง บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อยู่ติดกับบางพลีน้อยนะคะ ทางเข้าตรงข้ามวัดหงส์ทอง สามารถเข้าออกได้2เส้นทางนะคะ ทางสุขุมวิทสายเก่ากับทางบางนาตราดค่ะ ราคาแปลงนี้ 3,500,000 บาท บรรยากาศบนพื้นที่นะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนค่ะ มีต้นไม้หลากหลายชนิด มีบ่อน้ำด้วยนะคะ พื้นที่ 200 ตารางวา กว้างขวางทำประโยชน์ใช้สอยได้สบายค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แต่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชม ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป สำหรับวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ